นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มีข่าวดีมาบอก ฟัง ฟัง ฟังทางนี้ เพียง สิบสอง วันเท่านั้น ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ฟู้ดแลนด์ สาขาพัทยากลางและสาขาเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
พัทยาชั้น เอ็ม มีโปรเด็ดสุดคุ้ม โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ของกิน ของใช้ เครื่องครัว อาหารสด ผัก ผลไม้
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
มาให้เลือกซื้อกันอย่างจุใจ
เดอะทิดดอทคอม
ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ห้ามพลาดกับโปรแรงประจำปี ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ที่ฟู้ดแลนด์ สาขาพัทยากลาง และสาขาเทอร์มินอลทเวนตี้วันพัทยาชั้นเอ็ม
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
สะดวกครบจบในที่เดียว คิดถึงอาหาร คิดถึงฟู้ดแลนด์
เอาไหมเอาไหม ดีไหมดีไหมดีไหม